บ
สวัสดีครับผมชื่อเดชอุทัยครับ
ค่าย
ค่ายสอทรงธรรมครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็ซ้อมมาเกือบเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่ายไหน
ค่ายซ้อมอยู่ที่ค่ายสอทรงธรรมครับ
อยู่ที่
ที่สมุทรปราการครับ
อ๋อสมุทรปราการนี่เอง
ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้ง
ก็มีจ่าต้นครับ
แล้วเพื่อพี่ๆเพื่อนๆในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับแล้วก็ช่วยๆกันซ้อมครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
16ครับ
สูงเท่าไหร่
สูง175ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ก็61 62ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ไม่ก็บูนิดหน่อยครับ
วันนี้เราต้องมาเจอลำน้ำโขงนะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันด้วยครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
แล้วเราได้ดูยังเขามวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษา
ยังไม่ได้ดูครับ
ยังเลยอันนี้เรามาแทนใช่ไหม หรือมวยในรายการ
ไม่ ไม่รู้ครับ
<laughs> แต่ก็มาต่อยนะ
ครับ
แล้ววันนี้เราต้องมาต่อยเท่าไหร่เวท137 เราเคยต่อยอยู่เวทเท่าไหร่
ใช่ครับ ก็ปล่อยๆก็60ครับ
ไม่ถ้าเคยต่อยที่ไหนมาล่าสุดต่อยที่ไหนมา
ต่อย ที่
แถวไหน
ที่นี่นะครับ
ที่นี่เหรอวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่ที่เคยมาต่อย
ต่อย
ประมาณ
58ครับ
ถ้าเป็นปอนด์มันร้อยไหล120กว่าแต่นี้เลยต้องปล่อยเป็น138หรือ137เนาะ
ครับ
เมื่อกี้ลองสอบหนักแล้วเป็นไงบ้างเกินหรือขาด
ก็พอดีครับ
มาพอดีเลยมาผ่านเรียบร้อย
ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เยอะอยู่ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงปะ
ก็นิดหน่อยครับ
แล้วล่าสุดที่ต่อยไว้นั่นชนะหรือแพ้
แพ้ครับ
แพ้เหมือนกันแต่วันนี้มาแย่งกันเกิดนะ
ครับ
คิดว่าวันนี้เราเกิดหรือเขาให้เขาเกิด
ผมก็ต้องเกิดแล้ว
เราต้องเกิดนะ ไฟนี้ได้คุมไหมหรือปล่อยเลย
ก็ปล่อยๆนิดหน่อยครับ
ปล่อยเลยนะต่อยมวยไทยมาทั้งหมดกี่ไฟแล้ว
ไม่ถึง20ครับ
ประมาณ18-19 ไฟได้
ครับ
คนจังหวัด
จังหวัดสมุทรปราการครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ ฝากติดตามดูผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
วันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ